โอ้บ้าจริงๆเลย ฉันว่าฉันก็นัดกับผู้สาวแล้วนะ แต่เขาดันบอกเลิกวันวันที่เรามาเดทกันเหรอ ทำไมอ่ะ สาเหตุเพราะว่าฉัน เป็นเบคอนงั้นเหรอ อีเจ๊ ฉันว่าพ่อมึงเหรอ ไม่ได้ เราจะออกสาวไม่ได้ ไปเถอะ เรานั้นจะมากิน หมูกระทะกันเถอะที่ Bangkok Dinner แต่ตอนนี้เราไม่มีใครแล้ว เราก็คงต้องกินหมูกระทะคนเดียวอย่างเดียวดาย โอ้กินโต๊ะไหนดีนะ โอ้ my god มีนักดนตรีด้วยเหรอเนี่ย อ๋อ ว้าว แต่ก็ยังดูใหญ่อยู่ดีนะ แต่ ผมชอบตรงนี้มากกว่า ผมไม่มีใครเลย โอ้ my god นั่นรถไฟฟ้าเหรอนะ โอ้ my god เด็กอยุธยาไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน อ่า เราหาโต๊ะนั่งได้แล้ว แต่ เราไม่ต้องสั่งอาหารเออใช่ ไม่ใช่หมูกระทะเกาหลี อันนี้มันเราต้องบริการตัวเอง หรือเรียกภาษาปาก ก็คือ การช่วยตัวเอง มาเถอะเรามาหยิบจาน ผมนั้นชอบ เอ่อหมูสไลด์ อ่าผมจะชอบหมูสไลด์เป็นอย่างยิ่งเลย ผมเลยจะตักมาสักสามอัน แล้วผมนั้นก็เป็นคนที่ชอบเบค เบคอนมากๆอ่าโอป้าจิกจานเต็ม ไม่เป็นไรหยิบอีก ไม่อิ่มไม่กลับเว้ย ผมนั้นไม่ค่อยชอบกินกุ้งหรือหรือปลาหมึกเท่าไหร่ มันขี้เกียจเคี้ยว ว่าดอลลี่น่าสนใจมากไส้กรอก เรามีไส้กรอก บนหมูกระทะด้วยเหรอ
ว้า
อืมหมูสไลด์
บ้าจริง กูอยากกินเนื้อกูไม่ได้กินเหรอเนี่ย
ชิบหาย ไม่นะ เนื้อ เอ ไฟว์ ที่ฉัน วางเอาไว้ บ้าจริง มีซอสด้วย ตรงนี้ก็มีผลไม้ ว้าว อย่าขาด อย่าขาดเลยนะ สิ่งนี้ คือผมบอกเลยนะ คือถ้าผมนั้นไปกินหมูกระทะเนี่ย ต้องห้ามขาดสิ่งนี้เด็ดขาดก็คือบะหมี่หยก มีเท่าไหร่ผมกินหมดอ่ะ ไม่ได้แล้ว ไม่ได้การแล้ว ตักน้ำจิ้มกันเถอะ อืม ไม่มีน้ำจิ้มพันท้ายเลยเหรอ ผมชอบกินน้ำจิ้มพันท้ายมากเลยนะ โอ้ น้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอม ปกติผมไม่ชอบกินแบบพวกนี้ ถ้ากินหมูกระทะจริงๆก็ต้องน้ำจิ้มสุกี้ตาพันท้ายอยู่แล้ว เขาไม่ได้จ่าย แล้วเก้าอี้กูออกเก้าอี้กูอยู่นี่โต๊ะกูอยู่นี่อ่านั่งเลย my god เพราะว่ามันไม่พอแน่เลย ผมบ้าจริง ผู้หญิงโต๊ะนั้น กินเยอะเสียจริงเลย ไม่รู้ว่า หิวโหยมาขนาดไหนกันเนี่ย นี่แหละสเปคของฉันเลย มากันเถอะเรามา โอ้ยขวางชิบหายเลยผมมากินคนเดียว เนี่ยทุกคน มันมียก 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 ไป ไป แล้วก็มันมียก มันมียก โอ้บ้าจริงฉันหยิบจานเปล่ามาเลยเนี่ย ฉันหยิบจานเปล่ามาทำไม โอเคมากันเลย อย่างแรกนั้นเราก็หมูสไลด์ลงไป
นางชะนีใครบอกให้มึงมากินกับกู มึงลุกไปเลยนะ โต๊ะเนี้ยของกู กูจ่าย
เราสบับเฮ้ย What the fuck?
บ้านพ่อเขากินบ้านพ่อเขากินอย่างนั้นเหรอเขากินบะหมี่หยกย่างเหรอปิ้งเหรอ โง่ กูจะประนามมึงนะ กูจะประนามมึงในช่องกูเดี๋ยวมึงจะได้เดี๋ยวมึงจะได้เห็นตัวมึง นี่
มึงจะไปไหนมึงมาให้กูด่าให้เสร็จก่อน นั่นแดกแล้วชิ่งเลยเงินสักบาทไม่เคยให้กู แหม แดกหมูสไลด์กูไปกี่ชิ้นแล้วนะโอ้โหไม่นะ มาครับทุกคนเรามากิน หมี่หยกกันเถอะ อร่อยมากินสวบโอ้โห หมูมันต้องต้มก่อนอ่ะมันกินเลยไม่ได้อ่ะมันต้องต้มก่อนไม่เข้าใจสิ่งนี้เหมือนกัน โอ้ยอร่อยโว้ย มากันเถอะเรามาต๊อกไข่กันเถอะโป๊ก เทไปในนี้เลย อืมอร่อย มาจิ้มน้ำจิ้มซะหน่อย อ้าม อร่อยจริงๆเลยอ่ะ ตอกซะหน่อย เอาบ้าจริง นี่มันไข่เน่าแล้วเนี่ยบ้าจริงฉันต้องเรียกพนักงาน พนักงาน พนักงานอยู่ไหน นี่น้อง นี่น้อง น้องจะหนีไปไหน
Why are you running?
น้องกลับมานี่ ก่อน
Why are you running?
ไข่มันเสีย ไอ้น้อง มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ บ้า แม่งเอ้ย ผู้จัดการอยู่ไหนเนี่ยฉันรับไม่ได้เลย บ้าจริง ฉันกินไม่ได้แล้วร้านห่วยแตกเสิร์ฟไข่เน่า หัวควย ฉันเดินให้รถชนตายดีกว่า อยู่ไม่ได้แล้วที่นี่ โอ้แม่งเอ้ยกระแพงล่องหน มึงเจอกูแน่ กูจะระเบิดร้าน กูจะโยโลน ไอ้นม นี่คือเอ่อครั้งสุดท้ายที่มึงนั้นจะได้แดกเอ่อหมูกระทะนะ มึงรู้จักคำว่าโยโลนป่ะ เออนี่แหละโยโลน